บาทนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องไปแก้ระเบียบเก่าถ้าจะเพิ่มวงเงินเราก็จะทำเป็นกองทุนนะครับอันนี้ในหลักการคร่าวๆ
ครับ ครับ
นะครับส่วนในเรื่องของปัญหาต่างๆก็ได้มีโอกาสผมเองก็ได้มีโอกาสไปให้ข้อมูลนะครับเนื่องจากก็เป็นคนในพื้นที่เป็นสสในพื้นที่แล้วก็ร่วมยืนเคียงข้างพี่น้องตอนน้ำท่วมด้วยนะครับก็ได้เข้าไปให้ข้อมูลนะครับว่าวันนี้เนี่ยศูนย์รวมข้อมูลต่างๆนะครับในการที่จะอพยพผู้คนเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ มีข้อมูลที่ชัดเจน แม่นยำ
อืม
นะครับโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆจะเป็น Data Center เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเรายังไปดูคลองเรายังไปดูธงนะครับจริงๆแล้วเทคโนโลยีมันก็ไปไกลแล้วพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเข้าไปทำก็คือในเรื่องของการมีข้อมูลกลางนะครับชัดเจนแม่นยำในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแต่ต้องรู้ก่อนนะครับว่าต้องทำอะไรเพราะว่ามันมีเยอะมากตัวผมเองก็ไม่ใช่วิศวะหรือผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำแต่ผมสามารถจะรวมคนเก่งเข้ามาแล้วก็มาช่วยหาดใหญ่ได้โดยที่ผลักดันโดยที่เป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็
ครับ ครับ ฮะ ครับ
มาทำงานให้คนในพื้นที่ได้รวมไปถึงกองทุนภัยพิบัติที่เป็นนโยบายก็จะผลักดัน
ครับ
นโยบายดีๆที่จะช่วยเหลือหาดใหญ่ให้กับคนหาดใหญ่ครับ
ได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมทดไว้ก่อนนะ กล้าพูดเลยว่าพรรคจัดตั้งรัฐบาลเดี๋ยวทดไว้ก่อนนะ
เป็นรัฐบาลแล้วนะ
คุณจุลีครับนโยบายพัฒนาหาดใหญ่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
คือผมว่าก่อนอื่นที่จะพูดถึงนโยบายนี้เราฟังเสียงชาวบ้านมาแล้วก็ สิ่งที่หาดใหญ่พยายามเรียกร้องมาตลอดเนี่ยผมว่าตัวรัฐเองเนี่ยต้องมีความจริงใจ มากพอกับหาดใหญ่ และ พยายามที่จะเข้าใจว่าหาดใหญ่เองเนี่ยเป็นเครื่องจักรถ้าเป็นเครื่องผลิตเงินก็เป็นเครื่องผลิตเงินสำคัญของภาคใต้ในการสร้างเม็ดเงินปีหนึ่งทั้งหาดใหญ่สงขลานะรวมแล้วก็คือ 250,000 ล้านกว่าแต่พอถึงเวลาที่เครื่องจักรในการผลิตเงินตัวนี้ผุพังมีความจำเป็นต้องซ่อมแซมเนี่ยผมว่าอันนี้ต้องจริงใจที่จะมาซ่อมแซมและดูแลหาดใหญ่
ครับ
ประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้เราลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกผมลง ช่วยชาวบ้านตั้งแต่วันแรกแต่นี่มันคือปลายน้ำมากๆมันเป็นปลายของปัญหาที่เราไปแจกข้าวแจกของหรือไปช่วยคนจริงๆมันก็ต้องแก้กันทั้งระบบทั้งโครงสร้าง ประชาธิปัตย์ลงมาหลายครั้งเรามาได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทางหอการค้าภาคธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่นะครับก็เลยพยายามสรุปทุกๆเรื่องที่หาดใหญ่ต้องการและทิศทางที่เขาอยากจะได้เนี่ย เข้าไปเป็นชุดนโยบายเพราะว่าถ้าเกิดไม่เป็นนโยบายเราหาเสียงไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำไม่ได้ไม่ผลักดันไปอยู่ในชุดนโยบาย ก็เกิดเป็นหลักแนวคิดว่าหาดใหญ่ต่อไปสิ่งที่ชาวบ้านเขากังวลเขากลัวที่สุดเราไปคุยกับผู้ประกอบการคือ เขามีเงินก้อนสุดท้ายแล้วคือก่อนหน้านี้คนที่ไม่มีเงินก้อนสุดท้ายเขาก็ยอมแล้วหลายๆคนเปิดคลินิกมายาวนานธุรกิจเปิดมายาวนาน ยอม แต่บางคนว่าอยากจะไปต่อแต่ไม่รู้จะไปต่ออย่างไรไม่มีทุนรอนไม่มีเงินก้อน หรืออยู่ด้วยความกังวลว่าถ้าฉันมีเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยไปลงทุนแล้ว ปีหน้ามันท่วมอีก จะอยู่ยังไง
ครับ
อีก2ปีท่วมอีกจะอยู่อย่างไรหลายคนก็เลยเรียกร้องไอ้เมกะโปรเจกต์หรือโครงการระยะยาวที่เป็นหลักหลายหมื่นล้านที่มาสร้างช่องทางในการลำเลียงน้ำใหม่เนี่ย อันนั้นเราก็เห็นสมควรผมก็เห็นสมควรว่าควรจะมีแต่ว่ามันก็ควรจะสร้างความมั่นใจให้ก่อนว่าในปี2ปีนี้มันจะไม่ท่วมอีก
อืม
ประชาธิปัตย์เราก็เลยพยายามที่จะผลักดันนโยบายของหาดใหญ่เองเนี่ย ภายใต้หลักคิด3อย่างก็คือ1หลักของการเยียวยา ป้องกันและก็สร้างใหม่
ครับ
เยียวยาเนี่ยก็คือ หนึ่งในนั้นหลายผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายย่อยเนี่ย เขาพยายามเรียกร้องหาเงินทุนสักก้อนหนึ่งในการที่จะไม่ว่าจะซ่อมแซมร้านหรือว่าไปสต็อกของเพื่อมาขายต่อแต่เขาไม่รู้ไปหาเงินทุนที่ไหน ประชาธิปัตย์เลยว่าเราก็เพิ่มอีกหนึ่งนโยบายก็พยายามที่จะหาซอฟท์โลนหรือว่าเงินกู้ที่ปลอดดอกเบี้ยที่รัฐจะสนับสนุนได้เนี่ยเพื่อให้เขาได้หายใจต่อไปได้อันนี้สักหนึ่งก้อนในหลักของการเยียวยาแล้วก็มีอีกหลายเรื่องส่วนการป้องกันเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมากน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้เนี่ยหลายคนพูดบอกว่ามันควรจะถอดบทเรียน แต่จริงๆการถอดบทเรียนที่ให้ได้ผลจริงๆอย่างเช่นต่างประเทศเขาทำกันก็คือมันควรจะมีการตั้งคณะกรรมการกลางที่เป็นคณะกรรมการอิสระในการตรวจสอบข้อเท็จจริงของการท่วมครั้งนี้ทั้งหมด เพราะลำพังถ้าเกิดเราไปฟังจากรัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ละคนก็จะไม่พูดความจริงจะพูดแต่ข้อดีของตัวเองจะพูดแต่ในมุมที่ไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นอย่างไรเราต้องไปฟังกู้ภัยฟังชาวบ้านฟังหลายภาคส่วนต้นเหตุของน้ำท่วมครั้งนี้เกิดขึ้นจากอะไรการเตือนภัยหรือไม่พอท่วมเสร็จแล้วทำไมถึงมีการช่วยเหลือคนไม่ได้ตามทันท่วงทีทำไมมี
อืม
อืม
ตายมากขนาดนี้ยอดผู้เสียชีวิตจริงๆเท่าไหร่อันนี้ผมว่าควรจะตั้งกรรมการอิสระสักหนึ่งกรรมการที่ไม่เกี่ยวข้องกับนี้เลยเพื่อมาหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะอะไรกันแน่เพื่อที่จะได้หาแนวทางในการป้องกัน
อืม
อย่างจริงจังกันต่อไป
ครับ
ส่วนประการสุดท้ายคือเรื่องของการสร้างใหม่เนี่ย เราเห็นควรว่า เราผลักดันนโยบายในเรื่องของครั้งนี้เราทราบแล้วว่า น้ำท่วมหาดใหญ่มันเกิดจากการแช่หลายวันหัวใจก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้น้ำเนี่ยผ่านเมืองไวที่สุด
อืม
ซึ่งไปดูเราก็ไปเห็นว่ามันมีอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างถนนหนทางถนนหลายเส้นกลายเป็นเขื่อนหรือคันกั้นน้ำไปในตัว ประชาธิปัตย์ก็เลยเห็นว่ามันควรจะมีนโยบายที่จะยกระดับถนนบางจุดบางส่วนที่เป็นในส่วนที่ปิดกั้นทางน้ำไหลเนี่ยยกขึ้นเป็นสะพานหรือทางที่น้ำไหลได้คล่องน้ำมาพันจากที่ไหลได้100ค้างในเมือง800ควรจะทำให้น้ำมา 1,000 เนี่ยไหลได้สัก800 คือถ้าเกิดว่าน้ำไหลผ่านเมืองได้ไวขึ้นความเสียหายก็อาจจะน้อยลงคนก็อาจจะไม่ตายมากเท่านี้นี่ก็
อืม
อืม
สิ่งที่ประชาธิปัตย์นำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงมารับฟังข้อมูลตั้งแต่วันแรกผลักดันเข้าไปอยู่ในชุดนโยบายที่อยากจะให้ชาวหาดใหญ่เป็นเมืองที่อยู่ได้กับน้ำอย่างปลอดภัย
อืม
และก็ชาวบ้าน มีความสุขที่จะอยู่ในเมืองนี้มากยิ่งขึ้นนะ
ครับ ฮะ ถ้าเกิดดูแล้วหมอสุพัฒน์ครับอันนี้เหมือนทุกท่านจะเน้นเรื่องของน้ำท่วมกันหมดเลย
ครับ
เรื่องของคุณภาพชีวิตหมอบอกมีเรื่องอีคอนสาธารณสุขด้วยแบบนี้เนี่ยนะครับในการทำงานคือคำถามคือหลายคนบอกพรรคประชาชนไม่เคยทำงานในด้านบริหารมาก่อนตรงนี้เนี่ยที่พูดมามีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน
อืม
ก็นี่ขนาดไม่เคยทำงานบริหารนะครับ แต่บทบาทในการเป็นฝ่ายค้านเนาะเท่าที่เราติดตามก็สามารถผลักดันพรบผลักดันกฎหมายผลักดันรูปธรรมหลายๆอย่างนะครับ
อืม
แต่ถ้าสำหรับตัวผมเองนะ ผมคิดว่าหัวใจของการทำหน้าที่ ของการเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยก็คือการนอกจากเรื่องผลักดันเชิงนโยบายในระดับชาติแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการประสานงานในพื้นที่เนาะ
อืม
พื้นที่หาดใหญ่นี่เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจมากครับ เรามีเทศบาลอยู่ที่เกี่ยวข้องถึง5เทศบาลนะ คือถ้าเราจะแก้ปัญหาสารพัดอย่างในหาดใหญ่ไม่เฉพาะเรื่องน้ำท่วมนะ เรื่องคนไข้เรื่องสาธารณสุขเรื่องระบบการขนส่งเรื่องต่างๆเนี่ย น้ำท่วมหรือรวมทั้งเรื่องน้ำท่วมด้วยเนี่ยเรามีเทศบาลหาดใหญ่เทศบาลคอหงเทศบาลควนลังเทศบาลคลองแหเทศบาลบ้านพุอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเทศบาลใหญ่ทั้งสิ้นเลย แล้วก็การประสานให้เกิดการบูรณาการกันนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญมากครับ ซึ่งอันนี้บทบาทใครเนาะ ก็มีบทบาทถ้าฝ่ายปกครองก็เป็นท่านนายอำเภอ ไม่งั้นก็ต้องเป็นบทบาทสสเรายังมีเอกชนอีกนะครับ
ครับ
หอการค้าสภาอุตสาหกรรมสภาธุรกิจการท่องเที่ยวเจ้าของโรงแรมต่างๆ หรือแม้แต่แม่ค้ารายเล็กรายน้อย SME ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าเรารวมตัวกันนะมีพลังของการจัดการร่วมระหว่างรัฐและเอกชนเนี่ยหาดใหญ่จะก้าวไปข้างหน้าครับ แล้วเราก็ฝันนะว่าความก้าวไปข้างหน้าเนี่ยจะก้าวด้วย มุมมองและแนวคิดของเศรษฐกิจสร้างสรรค์
อืม
ซึ่งดูทั้งสังคมเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ไปด้วยกันครับ ผมว่าเราทำได้นะเรามีความคิดนะเรามีรูปธรรมของการพัฒนาที่มีมาแล้ว
ครับ
แล้วก็การประสานความร่วมมือของทุกภาคส่วนเข้าด้วยกัน ไปข้างหน้าได้ครับหาดใหญ่ไม่ว่าเราจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่นะครับเพราะโจทย์เป็นรัฐบาลนี่อีกโจทย์นึงเนาะแต่ว่าโจทย์สำคัญคือเราจะทำอะไรได้ในพื้นที่ไหมอันนี้ผมมั่นใจครับทำได้
ครับ ฮะ
ตอนผมทำวอลลุ่มภาคประชาชนนะเราประสานทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันทำงานในวอลลุ่มทั้งรัฐทั้งท้องถิ่นทั้งเอกชน
อืม
แล้วก็ช่วยกันเคลียร์ขยะในเมือง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งเลยในประสบการณ์ช่วยกันซ่อมบ้านปัจจุบันเรายังช่วยกันซ่อมบ้านอยู่เลยนะครับด้วยความร่วมมือของภาคเอกชนนะแล้วก็ช่วยกันจัดการให้คนยากไร้คนที่ลำบากเนี่ยเขาสามารถตั้งตัวได้ด้วยเงินทุนก้อนเล็กๆบ้างด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยเบาะด้วยที่นอนให้เขาสามารถที่จะฟื้นตัวกลับมาได้เป็นต้นเราทำได้นะครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าผมแหละครับทุกคนช่วยกันทำได้
ครับคุณหมอครับมันมีกระแสด้วยไหมครับว่าเอ๊ะเลือกไปเนี่ยก็เป็นฝ่ายค้านหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผ่านมาชนะเลือกตั้งก็ยังเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะฮะก็เลยอาจจะทำให้ตรงนี้มันเป็นอุปสรรคในการหาเสียงด้วยไหมครับ
ครับ ครับ ครับก็รอบนี้เนื่องจากสวไม่มีสิทธิ์เลือกนายกแล้วเนาะ
อ่าครับ
อันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกครั้งสำคัญของการเลือกตั้งของพรรคประชาชนในรอบนี้เลยนะครับก็ทำให้โอกาสในการถ้าเราได้ที่หนึ่งนะเราได้ที่หนึ่งคะแนนเสียงมากกว่าใครผมก็คิดว่าเรามีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลสูงมากครับและระบอบประชาธิปไตยเนาะที่หนึ่งก็ควรได้รับสิทธิในการจัดตั้งรัฐบาลนะเพราะเป็นเสียงมหาชนครับผมมั่นใจนะว่ารอบนี้จะ
ครับ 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 อืม ครับ
เรามีโอกาสได้ที่หนึ่งและมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลครับ
ครับ
ครับ เหมือนคุณหมอจะบอกว่าถ้าเกิดพรรคประชาชนเคยถูกตั้งคำถามว่าไม่เคยทำงานบริหารแต่ว่าคุณหมอเองด้วยส่วนตัว
อืม
คือเคยทำในเรื่องของการประสานงานมาก่อนเพราะฉะนั้นในแง่การประสานกับหน่วยราชการไม่น่ามีปัญหาถ้าได้เป็นสสของในพื้นที่
ครับ
ผมไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าผมทำระบบราชการมาก่อนเนาะเป็น
อืม
ข้าราชการมา30 ปีผมก็เข้าใจกฎระเบียบเข้าใจเงื่อนไขแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราจะต้องใช้พลังของราชการร่วมกับภาคประชาชนและภาคเอกชนครับ
ครับ
เพราะว่าราชการเองมีข้อจำกัดหลายเรื่องเอกชนเองก็มีพลังหลายอย่างที่เอามาเสริมกันได้ง้นตรงนี้แหละครับผมว่าเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดของสสเลยครับในพื้นที่ครับ
คัรับ ครับได้ครับคุณศาสตราครับเมื่อกี้เป็นคนเดียวที่กล้าพูดเลยว่าเราทำได้เพราะเดี๋ยวพรรคเราจะเป็นรัฐบาล
อืม
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าผมมั่นใจว่าจะเป็นรัฐบาล แต่ว่าวันนี้เนี่ยในความรู้สึกผมเนี่ย ตัวผมเองถ้าอยากจะทำงานในพื้นที่ให้ได้เนี่ยต้องเป็นรัฐบาล
ฮะ
แล้วก็ในเรื่องของความมั่นใจเนี่ยผมได้มองในเรื่องของก็คือผ่านมา2สมัยแล้วนะครับ ที่ผมอยู่ในรัฐบาลเนี่ยวันนี้เนี่ย ผมเห็นถึงว่าวันนี้เนี่ย พรรคภูมิใจไทยเนี่ยหนึ่ง พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ สามารถประสานงาน ได้กับ หลายๆพรรค นะครับแล้วก็ไม่เคยว่าพรรคใคร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยินดีที่จะร่วมงานกับทุกฝ่ายที่มีอุดมการณ์ใกล้เคียงแล้วก็ตรงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่าในระบบรัฐสภานะครับการรวมเสียงส่วนใหญ่เรื่องของ เรื่องแบบนี้เป็นสิ่งสำคัญซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ารอบนี้นะครับพรรคภูมิใจไทยก็จะ รวมนะครับเสียงส่วนมากนะครับ เพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลการจัดตั้งรัฐบาลก็คือเหมือนที่ทุกคนเข้าใจนั่นก็คือการได้ทำงานให้คนในพื้นที่นะครับได้มีรัฐมนตรีได้มีฝ่ายบริหารที่สามารถที่จะมีทำไมก่อนมีเพื่อที่จะไปขับเคลื่อนนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ตอนเลือกตั้งนะครับ นี่คือความตั้งใจของผม ที่ผมบอกไปสักครู่ครับ
ได้ครับสำหรับคุณศาสตรานะครับอดีตสส อีกสักท่านหนึ่งคุณจุรีครับอันนี้สุดท้ายแล้วก็คือว่ามีคนตั้งคำถามว่าคุณจุรี
ครับ
เป็นตัวแทนใครหรือเปล่าในการลงสนามเลือกตั้งครั้งนี้ขออนุญาตละกันว่ามันมีคนตั้งคำถามอธิบายตรงนี้ยังไงครับทิ้งท้ายหน่อย
อืม ครับ
คือ ตัวแทนใคร ผมก็มั่นใจว่าผมก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านเนี่ยนะฮะแล้วก็ หลายคนคือก่อนหน้านี้มีการพยายามปล่อยข่าวในพื้นที่ว่า จุลีเป็นตัวแทนของนายกชายเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือถ้าหลายคนในพื้นที่ทราบดีว่าคือตัวท่านนายกชายเนี่ย แกไม่สามารถที่จะ หลายครั้งไม่เคยได้ชนะการเลือกตั้งในพื้นที่หาดใหญ่ก็จะมีประการปล่อยข่าวว่าจุลีเนี่ยเป็นนอมินีของนายกชายซึ่งผมกล้าสาบาน 80 ล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามันไม่ใช่แน่นอน
ครับ
ครับ
พยายามที่จะดิสเครดิตซึ่งเราก็ถูกส่งตรงมาจากพรรคนั่นแหละ คือแต่ก่อน ด้วยบทบาทของรองหัวหน้าพรรคผมก็มีสิทธิ์ที่จะลงรับสมัครแบบปาร์ตี้ลิสต์ในลำดับที่มีโอกาสได้ แต่ทีนี้ด้วย สิ่งที่แนวทางที่เราต่อสู้เราเห็นสมควรว่าสสที่แท้จริงที่หรือผู้แทนที่แท้จริงที่ยึดโยงกับชาวบ้านจริงๆมาจากการเลือกกับชาวบ้านโดยตรงมันก็ควรที่จะเริ่มต้นจากการเป็นผู้แทนของเขตก่อน ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าถ้าเกิดเราจะสู้กับแนวทางนี้แล้วก็พยายามที่จะทำการเมืองแบบ ไม่ซื้อเสียงเพื่อที่จะเอาชนะหรือสามารถปักธงให้ได้มันก็ควรเริ่มจากเขตก่อนอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ว่า เราสละจากปาร์ตี้ลิสต์เพื่อจะมาสู้กันในระบบเขตเพื่อจะเป็นเครื่องหมายของความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงว่านี่คือการเลือกตั้งที่มาจากประชาชนจริงๆโดยตรงอะไรแบบนี้ฮะ ส่วนมาจากใครนี่ทุกวันนี้ผมก็ยังทำอยู่ตามภาษาผมไม่เคยมีใครมาสั่งมาบงการมาอะไรเรา
ครับ
ก็หาเสียงแนวทางของเรา คุยกับพรรคบ้างเป็นบางจังหวะก็ตามสเต็ปก็อยู่เป็นประมาณนี้นะครับ
ครับ
อืมอืมครับ
ได้ครับวันนี้ทั้ง3ท่านน่าจะชัดนะครับสำหรับท่านผู้ชมก็คือว่า มีข้อข้องใจอะไรจากคนในพื้นที่ตอบไปแล้วอยากจะพัฒนาพื้นที่หาดใหญ่ยังไงตอบไปแล้วมีข้อข้องใจข่าวอะไรในพื้นที่เราก็หยิบมาถามให้แล้วก็เผื่อคนอื่นๆนอกพื้นที่จะได้เข้าใจความยากของการแข่งขันของหลายๆท่านรวมทั้ง 3ท่านที่บอกอาจจะเป็นตัวเต็งในพื้นที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับก็ถือว่าเป็นเขตหนึ่งที่ดุเดือดจริงๆนะครับสำหรับภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รอบนี้เดือดมากๆนะครับแล้วก็สงขลาเขต2หาดใหญ่ก็เป็นพื้นที่ที่ทุกฝ่ายจับตามองครับต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณคุณหมอสุพัฒน์ขอบคุณคุณสัตราขอบคุณคุณจุลีมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณเนชั่นมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับที่ทำให้เรา3 คนมาเจอกัน
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับได้ครับขอบคุณครับยินดีครับลาท่านผู้ชมไปเลย
วันนี้นะครับขอบคุณมาก
เดี๋ยว
ครับสวัสดี
แข่งกันด้วยนโยบายครับ
คงมีอีกหลายเวที
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ครับพี่หมอน้องจุลีครับ
ครับ
ครับ